ประเด็นทายาทผู้มีสิทธิได้รับมรดกที่ดินมีอำนาจฟ้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมการจดทะเบียนขายฝากที่ดินทรัพย์มรดกหรือไม่ แนวการวินิจฉัยมีดังนี้ 1. จำเลยที่ 1 ในฐานะผู้จัดการมรดกโอนที่ดินให้ตนเองในฐานะส่วนตัว 2. ผู้จัดการมรดกได้ที่ดินในฐานะส่วนตัวแล้วจดทะเบียนยกให้จำเลยที่ 2 โดยไม่ได้แบ่งให้โจทก์ทั้ง 4 ซึ่งเป็นทายาท 3. การที่โจทก์ทั้ง 4 มีสิทธิได้รับมรดกที่ดินพิพาทส่วนของผู้ตายเป็นการได้รับทรัพยสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์โดยทางอื่นนอกจากนิติกรรมซึ่งโจทก์ทั้ง 4 ยังไม่ได้จดทะเบียนการได้มาซึ่งที่ดินพิพาท 4. จำเลยที่ 3 เป็นผู้รับซื้อฝากทำนิติกรรมการจดทะเบียนขายฝากที่ดินพิพาทระหว่างจำเลยที่ 2 5. ดังนั้นการที่โจทก์ทั้ง 4 ได้ที่ดินมาไม่อาจยกสิทธิการได้มาซึ่งที่ดินพิพาทเป็นข้อต่อสู้จำเลยที่ 3 ซึ่งเป็นบุคคลภายนอกผู้ได้สิทธิมาโดยสุจริตเสียค่าตอบแทนและได้จดทะเบียนสิทธิโดยสุจริตได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1299 วรรค 2 และมาตรา 1300 6. โจทก์ทั้ง 4 ไม่มีอำนาจฟ้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมการจดทะเบียนขายฝากที่ดินพิพาทระหว่างจำเลยที่ 2 กับจำเลยที่ 3 7. เมื่อจำเลยที่ 3 รับซื้อฝากที่ดินไว้โดยสุจริตแล้วจำเลยที่ 2 ไม่ไถ่ถอนการขายฝากกรรมสิทธิ์ที่ดินพิพาทย่อมตกแก่จำเลยที่ 3 โดยเด็ดขาด 8. จำเลยที่ 3 มีสิทธิจดทะเบียนยกที่ดินพิพาทให้แก่จำเลยที่ 4 ได้ 9. โจทก์ทั้ง 4 ไม่มีอำนาจฟ้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมการจดทะเบียนให้ที่ดินพิพาทระหว่างจำเลยที่ 3 กับจำเลยที่ 4 ได้เช่นเดียวกัน มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ดังนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ 1480/2563 จำเลยที่ 1 ในฐานะผู้จัดการมรดกทำการโอนที่ดินพิพาทให้จำเลยที่ 1 ในฐานะส่วนตัวแล้วจดทะเบียนยกให้จำเลยที่ 2 โดยไม่ได้แบ่งให้โจทก์ทั้ง 4 ซึ่งเป็นทายาทการที่โจทก์ทั้ง 4 มีสิทธิได้รับมรดกที่ดินพิพาทส่วนของผู้ตายเป็นการได้รับทรัพยสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์โดยทางอื่นนอกจากนิติกรรมซึ่งโจทก์ทั้ง 4 ยังไม่ได้จดทะเบียนการได้มาซึ่งที่ดินพิพาทไม่อาจยกสิทธิการได้มาซึ่งที่ดินพิพาทเป็นข้อต่อสู้จำเลยที่ 3 ซึ่งเป็นบุคคลภายนอกผู้ได้สิทธิมาโดยสุจริตเสียค่าตอบแทนและได้จดทะเบียนสิทธิโดยสุจริตได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1299 วรรค 2 และมาตรา 1300 โจทก์ทั้ง 4 ไม่มีอำนาจฟ้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมการจดทะเบียนขายฝากที่ดินพิพาทระหว่างจำเลยที่ 2 กับจำเลยที่ 3 เมื่อจำเลยที่ 3 รับซื้อฝากที่ดินไว้โดยสุจริตแล้วจำเลยที่ 2 ไม่ไถ่ถอนการขายฝากกรรมสิทธิ์ที่ดินพิพาทย่อมตกแก่จำเลยที่ 3 โดยเด็ดขาดจำเลยที่ 3 มีสิทธิจดทะเบียนยกที่ดินพิพาทให้แก่จำเลยที่ 4 ได้โจทก์ทั้ง 4 ไม่มีอำนาจฟ้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมการจดทะเบียนให้ที่ดินพิพาทระหว่างจำเลยที่ 3 กับจำเลยที่ 4 ได้เช่นเดียวกันคำพิพากษาฎีกาที่ 581/2565 วินิจฉัยแนวเดียวกัน